Vgadz รีวิว New Brand New item 2025 แบรนด์ไหนเด็ด ไอเทมตัวไหนล้ำ Vgadz คัดมาแล้วแบบเน้นๆ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสินค้าแบรนด์ใหม่ไอเทมเสริมรุ่นใหม่ค่ะ บอกเลยว่าสินค้าที่เราหยิบมารีวิวกันวันนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ไม่ธรรมดาเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรีวิวนะคะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ค่ะ กด subscribe ช่อง Vgadz กันไว้เพื่ออัปเดตสินค้าใหม่ๆด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับแบรนด์ที่ Vgadz จะมาแนะนำกันแบรนด์แรกนะคะ ที่ Vgadz เราได้นำเข้ามาในปี 2025 นี้ค่ะ กับแบรนด์ Phantom ค่ะ โดยแบรนด์นะคะเขาก็ได้ออกแบบกระเป๋าเก็บบัตรนะคะ ที่เป็นวัสดุแบบพรีเมียมนะคะ ที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ และก็คือคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยก็คือการซื้อแบบชิ้นเดียวนะคะ ใช้ได้แบบยั่งยืนตลอดไปค่ะ ทั้งดีไซน์นะคะที่ได้ลุคสปอร์ตนะคะ มาด้วยกันถึง 2 รุ่นค่ะ กับรุ่น Phantom M ค่ะ และ Phantom S ค่ะ ในส่วนของวัสดุนะคะก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ กับวัสดุอลูมิเนียม black คาร์บอนไฟเบอร์วอลนัทไทเทเนียมค่ะ และอีกรุ่นนะคะก็คือ Phantom S นะคะ ซึ่งขนาดของ Phantom S เนี่ยเขาจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่มี MagSafe นั่นเองค่ะ ในส่วนของวัสดุหลักนะคะก็คืออลูมิเนียม black อลูมิเนียม red แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ สามารถเลือกตามความชอบได้เลยนะคะ โดยเขาออกแบบนะคะให้มีการ fanning นะคะ พอเราโยกปุ๊บบัตรก็จะเรียงตัวออกมาให้เราแบบว่าใช้งานได้แบบรวดเร็วแล้วก็คล่องตัวค่ะ และเรื่องดีไซน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เพราะว่าดีไซน์ออกมาได้บางเฉียบมากๆค่ะ บางกว่ากระเป๋าสตางค์ทั่วไปถึง 33% นะคะ แต่ก็ยังใส่บัตรได้เยอะเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องพกบัตรที่ไม่จำเป็นนะคะ หรือพวกใบเสร็จเก่าๆที่มันรกกระเป๋านั่นเองค่ะ และถ้าเสริมตัว Phantom Money Clip นะคะ ก็จะเป็นตัวหนีบแบงค์เสริมการพกเงินติดไปด้วยนั่นเองค่ะ วัสดุอย่างดีนะคะ ไทเทเนียมเกรด 5 ค่ะ แข็งแรงน้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาประกอบกับตัว Wallet นะคะ ตัว Money Clip เนี่ยยังสามารถหนีบธนบัตรได้ถึง 8-15 ใบค่ะสำหรับแบรนด์ Phantom นะคะ ก็เหมาะมากๆนะคะ กับใครที่ชอบกระเป๋าเก็บบัตรที่มีสไตล์นะคะ พกพาได้สะดวกวัสดุแบบพรีเมียมนะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับ Phantom M นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,990 บาทค่ะ Phantom S นะคะ ราคา 2,990 บาทค่ะ และอีกหนึ่งแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะคะ กับแบรนด์ a r i n u m จากประเทศสวีเดนค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผลิตหน้ากากคุณภาพสูงนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะยังมีฝุ่นหรือเชื้อโรคนะคะ และไวรัสต่างๆ ตลอดเวลาค่ะ ทางแบรนด์จึงคิดค้นหน้ากากผ้าโพลีเอสเตอร์คุณภาพสูง เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันค่ะสามารถกรองฝุ่นมลพิษนะคะ และฝุ่น PM ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทางแบรนด์นะคะก็ยังใส่ใจในเรื่องของการออกแบบนะคะ ให้มีความทันสมัยมีความแฟชั่นนะคะทำให้ผู้สวมใส่เนี่ยรู้สึกสบายนะคะ และก็มั่นใจทุกครั้งที่สวมใส่ค่ะ มาด้วยกันถึง 2 รุ่นนะคะ กับรุ่นแรกค่ะ a r e n u m รุ่น Urban Air Mask ค่ะ และรุ่น Life Air Mask ค่ะหน้ากากนะคะก็เป็นหน้ากากผ้ากันฝุ่นโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นแบบพรีเมียมจากประเทศสวีเดนค่ะ มีฟิลเตอร์มาตรฐาน 5 ชั้นนะคะ ที่สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กระดับ PM 2.5 PM 10 แบคทีเรีย หรือว่าสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นั่นเองค่ะ ตัวหน้ากากนะคะก็จะมีแผ่นกรองที่สามารถใช้งานได้ถึง 1 เดือนนะคะ หรือประมาณ 100 ชั่วโมงนะคะ และสามารถถอดเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศขณะนั้นค่ะ ตัวผ้าจะมี Polygiene Barrier of Technology นะคะ ที่เป็นสารต้านจุลินทรีย์และป้องกันกลิ่นไม่พึงประสงค์ และยังปลอดภัยกับผิวหนังอีกด้วยค่ะ มี Nose Foam 3D นะคะ ที่ปรับให้เข้ากับรูปหน้านะคะ ตรงจมูกเราเนาะเพื่อป้องกันอากาศไม่ดีผ่านเข้ามานะคะ และยังป้องกันฝ้าขึ้นที่แว่นอีกด้วยค่ะ จะมีมาตรฐาน UPF 50 บวกนะคะ ที่ป้องกันรังสีที่เป็นอันตรายจากแสงแดดด้วยค่ะ แล้วหน้ากากนะคะก็ยังสามารถซักและนำมาใช้ซ้ำได้เพียงแค่เปลี่ยนตัวแผ่นกรองก็พอค่ะ a r e n u m รุ่น Urban Air Mask ใน 1 ชุดนะคะ ก็จะมีฟิลเตอร์กรองอากาศ 2 ชิ้นค่ะ สายคล้องเพิ่มความกระชับ 1 เส้น ซองซิปเก็บแมสอีก 1 ใบนะคะ ในราคา 1,290 บาทค่ะ Life Air Mask ในชุดนะคะก็จะได้ Life Air Mask 1 ชิ้นนะคะ แผ่นฟิลเตอร์ 2 ชิ้นค่ะ ตัวเกี่ยวสายคล้องหูอีก 1 ชิ้นนะคะ ในราคา 790 บาทค่ะ และอีกหนึ่งไอเทมนะคะที่บอกเลยว่าหน้าร้อนนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ กับ Momax รุ่น Ultra Freeze พัดลมไอเย็นพกพาค่ะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะไม่ใช่แค่พัดลมธรรมดานะคะ เพราะเขามีฟังก์ชัน Super Cooling Ice Therapy นะคะ ให้ความเย็นที่สาวๆเนี่ยใช้เป่าบนใบหน้า ช่วยลดความมันบนใบหน้าในระหว่างวันที่อากาศร้อนๆนั่นเองค่ะ หรืออย่างตอนแต่งหน้านะคะแล้วก็ใช้ Ultra Freeze นะคะ เป่าเมคอัพให้แห้งไวขึ้น เรียกว่าเป็นไอเทม beauty สุด cool เลยค่ะทำความเย็นได้เร็วแค่ไม่กี่วินาทีนะคะ ด้วยความแรงของพัดลมถึง 3 ระดับ ความรู้สึกเหมือนลมผ่านน้ำแข็งนะคะ ให้เรารู้สึกเย็นสบายแบบไอเย็นจากธรรมชาติค่ะ ให้เราใช้ได้ถึง 2 โหมดนะคะ ทั้งแบบถือใช้งานนะคะ หรือจะวางตั้งกับฐานที่มีมาให้ก็สะดวกมากๆค่ะ ตัวแบตเตอรี่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์นะคะ แบบชาร์จไฟด้วย USB-C ค่ะ ที่ชาร์จเต็มภายใน 3 ชั่วโมงค่ะ ตัวเครื่องนะคะ น้ำหนักเบาพกพาได้สะดวกนะคะ เหมาะมากๆกับการพกไว้ใช้เพื่อคลายความร้อนในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นขณะเดินทางทำงานกลางแจ้งนะคะ หรือออกกำลังกายนั่นเองค่ะสำหรับ Momax รุ่น Ultra Freeze พัดลมไอเย็นพกพานะคะ ราคา 1,290 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจกระเป๋าติดหลังมือถือนะคะ ที่แม่เหล็กดูดแน่นๆด้วยระบบ Halo Lock นะคะ ก็แนะนำเป็น ESR เลยค่ะสำหรับรุ่นใหม่นะคะ ก็มีทั้ง 3 รุ่นนะคะ กับรุ่นแรกค่ะ Geo Wireless Boost ค่ะ Magnetic Boost Wallet ค่ะ Aura Wireless Stand นะคะ ซึ่ง 3 รุ่นนะคะก็มีจุดเด่นและข้อแตกต่างกันนะคะ ใครที่ชอบใช้งานแบบไหนนะคะ ไปดูกันค่ะ อย่างรุ่นแรกเลยค่ะกับ ESR Geo Wireless Boost นะคะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นกระเป๋าใส่บัตรติดหลังมือถือนะคะ ที่รองรับการใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Find My นะคะของ Apple ค่ะ สามารถเก็บบัตรได้ถึง 3-4 ใบค่ะ Geo Wireless Boost นะคะก็จุแบตเตอรี่นะคะใช้งานได้นานนะคะ และสามารถชาร์จใหม่ได้ค่ะ โดยระยะเวลาการใช้งานนะคะอยู่ที่ 3 เดือนต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งค่ะ และระยะเวลาการชาร์จนะคะอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งนั่นเองค่ะ และติดได้แน่นนะคะ ด้านหลัง MagSafe เนี่ยประกอบด้วย Anti Degreasing Lining นะคะ เพื่อกันลื่นของตัว Wireless นะคะ มีช่องด้านล่างเพื่อดันบัตรออกมาได้อย่างง่ายค่ะ ระบบแม่เหล็ก Halo Lock นะคะ ช่วยแรงดูดได้มากกว่าแม่เหล็กทั่วไปถึง 4 เท่าค่ะ หรือมีความแรงประมาณ 3,200G ค่ะ และวัสดุหนังวีแกนคุณภาพสูงนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ และก็ใช้งานได้อย่างทนทานค่ะสำหรับ ESR Geo Wireless Boost ราคา 1,390 บาทค่ะ ต่อมานะคะกับ ESR Magnetic Wireless Boost นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องเล็กนะคะ สามารถนะคะเก็บบัตรได้ถึง 3-4 ใบ มาพร้อมแม่เหล็ก Halo Lock นะคะ ที่ดูดได้แบบแน่นๆเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความบางเบาพกพาสะดวกนะคะ และต้องการกระเป๋าสตางค์แม่เหล็กที่ยึดติดได้แน่นหนาค่ะ ESR Magnetic Wireless Boost นะคะ ราคา 790 บาทเท่านั้นค่ะ และรุ่นสุดท้ายนะคะกับ ESR Aura Wireless Stand นะคะ รุ่นนี้นะคะดีไซน์มาแบบมินิมอลนะคะ ให้ลุคที่แบบดูสวยหรูดูแพงสุดๆค่ะ สีสวยนะคะเหมาะกับสาวๆ สายแฟชั่นมากๆค่ะ โดย ESR Aura Wireless Stand นะคะ ก็มีขาตั้งในตัวค่ะ ปรับมุมมองได้หลากหลายนะคะ สามารถเก็บบัตรได้ถึง 5 ใบนะคะ ด้านหน้า 3 ใบค่ะ และด้านในอีก 2 ใบนะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะที่ต้องการกระเป๋าเก็บบัตรได้นะคะ และมีขาตั้งในตัวใช้งานได้แบบคล่องตัวมากๆค่ะ ESR Aura Wireless Stand ราคา 990 บาทค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวสินค้าแบรนด์ใหม่ ไอเทมใหม่ในปี 2025 นี้นะคะ กับแบรนด์ใหม่อย่างแบรนด์ Phantom นะคะ แล้วก็แบรนด์ Arinum นะคะ แล้วก็ไอเทมเด็ดนะคะ กับแบรนด์ Momax แล้วก็แบรนด์ ESR นะคะ ใครชอบสินค้ารุ่นไหนนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.vgadz.com นะคะ หรือจะเป็น Shopee Lazada ค้นหาหน้าร้าน Vgadz ได้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูสินค้าจริงนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ The Gadget by Vgadz ทั้ง 4 สาขา Vgadz The Corner ทั้ง 8 สาขา หรือตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ทุกที่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มองหาอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มองหา Trusted by Vgadz ค่ะ